และนี่ก็มาถึงกำหนด เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเจ้า Sport Cruiser นะครับ และนี่ก็เป็นสีของน้ำมันเครื่องที่ระยะวิ่งอยู่ที่ประมาณ หมื่น กิโลเมตรนะครับ หรือ สิบ เดือนนั่นเอง เดี๋ยววันนี้จะพาไปทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องใหม่กันครับ สำหรับการ service เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวของผมในรอบนี้นะครับ ก็จะเป็นตามนี้เลยครับ Shell HX แปด นะครับ ห้า ดับเบิลยู สามสิบ น้ำมันเบรก DOT สาม แล้วก็น้ำมัน power พร้อมน้ำยา flushing เครื่องยนต์นะครับ แล้วก็จะมีผลิตภัณฑ์ของ เอส ที พี นะครับ ที่ลดอาการรั่วซึมภายใน rack power หรือ ปั๊ม power นะครับ รายการของเหลวรอบนี้ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ แล้วในระยะนี้นะครับ ผม rate น้ำมันเครื่องมา ตอนนี้ผมใช้มาสิบเดือนอะด้วยความที่ผม rate ระยะน้ำมันเครื่องมานะครับ ดูความเหนืดนะครับ นี่น้ำมันเครื่องเก่านะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ และรอบนี้ก็จะทำการเปลี่ยนหลายอย่างนิดนึงนะครับ เปลี่ยนเซตน้ำมัน power ใหม่ครับ แล้วก็ไล่เลยน้ำมันเบรกใหม่ทั้งหมดครับ เพราะว่ารถเพิ่งเปลี่ยนจานเบรกผ้าเบรกมาใหม่ แล้วก็เป็นน้ำมันเครื่อง HX แปด ครับ พร้อมกับรางเครื่องนะครับ จัดไป step นี้ครับ เริ่มต้นจากการเติมน้ำยา FlushingOil ของ Shell ก่อนนะครับ ด้วยความที่ระยะนี้ผมลากระยะน้ำมันเครื่องมานะครับ โอเค และหลังจากที่เราเติมน้ำยา flushing ตัวนี้ของ Shell นะครับ ตามด้านข้างผลิตภัณฑ์นะครับ ก็บอกว่าให้สตาร์ทรถ ใช้เวลาประมาณ ห้า นาทีนะครับ โดยห้ามเหยียบคันเร่งนะครับ แล้วก็ปิดระบบแอร์ระบบไฟให้หมดนะครับสำหรับการ flushing ตัวนี้ของ Shell ครับ หลังจากที่เราทำการสตาร์ทเครื่อง ไว้ประมาณ ห้า นาทีนะครับ หลังจากเติมน้ำยา flushing ลงไป เราก็มาดูสภาพสีนะครับ นี่ก็เป็นสีของน้ำยา flushing นะครับ ที่เราเติมแล้วสตาร์ทเครื่องเอาไว้ทำการ ห้า นาทีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูค่าความหนืดของมัน นะครับ ตัวนี้แหละครับ มันก็จะค่อนข้างลื่นนิดนึงนะครับ แต่เราสตาร์ทเพียง ห้า นาทีเท่านั้นครับ ไม่ได้เร่งรอบเครื่องนะครับ เพื่อทำการไล่พวกคราบเขม่าที่อยู่ในเครื่องยนต์เราครับ ถ่ายน้ำมันเครื่องสองรอบค่อย flushing หนึ่งครั้งครับ แล้วก็เช่นเคยครับ ทุกครั้งที่ผมทำการ flushing เครื่องยนต์นะ ผมก็จะให้ทางป๋าเขาช่วยดูดนะครับ เพื่อเอาคราบของ น้ำมัน flushing ออกให้หมดนะครับ เท่าที่มันจะออกได้นะครับ ให้มันเหลือน้อยที่สุด เราก็จะดูดทั้งบริเวณที่เราเปลี่ยนกรองเข้าไป นะครับถ้าสังเกตก็จะมีพวกคราบน้ำมันตกค้างนิดนึงตรงนี้นะครับ เราก็จะให้ป๋าเขาช่วยดูดให้นะครับ เอาออกให้หมดให้ได้มากที่สุดนะครับหลังจากที่เราเติมน้ำยาฟลัชชิ่งนะครับเดี๋ยวที่มันอยู่ตรงเนี้ยเดี๋ยวก็จะให้ป๋าช่วยดูดให้
เห็นหน้าไปที่กรอบ
อ๋อ เช่นเคยครับกรองใหม่ก็เป็นโตโยต้านะครับ หัวใจหลักของเครื่องยนต์ดีเซลนะครับกรองต้องสะอาด แต่รอบนี้ยังไม่ดำมากเป่าไปก่อน เหมือนกับทุกรอบครับน้ำมันเครื่องของผมก็จะเลือกใช้เป็นตัวนี้ครับ Shell Helix HX แปด นะครับตัว ห้า ดับเบิลยู สามสิบ ตัวนี้ระยะเปลี่ยนถ่ายอยู่ที่ แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่น กิโลเมตรครับ สีน้ำมันเครื่องก็จะเป็นประมาณนี้เลย โอเคครับผมเจ็ดลิตรครับทั้งหมด เมื่อเติมน้ำมันเครื่องใหม่เข้าไปแล้วนะครับทำการสตาร์ทเครื่องวอร์มไว้สักระยะหนึ่งครับเพื่อทำการตรวจวัดระดับน้ำมันเครื่อง และสำหรับน้ำมันเบรกของเจ้า sport cruiser เครื่อง สามพัน นะครับก็ใช้น้ำมันเบรก DOT สาม นะครับตามฝาของตัวกระปุกน้ำมันเบรกนะครับ DOT สาม ครับ ในส่วนการไล่น้ำมันเบรกนะครับเราก็จะใช้เครื่องตัวนี้ครับในการดูดเมื่อเราดูดน้ำมันเบรกจากกระป๋องพักน้ำมันเบรกด้านบนนะครับเราก็จะมาทำการดูดที่ช่วงล่างด้วยนะครับ อันนี้ก็สีค่อนข้างดำมากๆครับ สำหรับเจ้า sport cruiser ตัวนี้ใช้น้ำมันเบรก DOT สาม นะครับ ระหว่างที่เราทำการดูด น้ำมันเบรกในระบบล้อด้านล่างนะครับก็ทำการเติมของใหม่เข้าไปแทนที่ด้วยนะครับอันนี้ที่ใช้ก็เป็นตัว DOT สาม นะครับ เติมเข้าไปแล้วเราก็พร้อมกับดูดออกด้านล่างครับ ทำการไล่ดูดแล้วก็เติมของใหม่เข้าไปนะครับจนให้มันใสประมาณนี้เลยครับ ดูดด้วยแล้วก็เติมด้านบนด้วยนะครับทั้งสี่ล้อเลยซ้ายขวาหน้าหลังนะครับ จนดูดออกจนมันใสประมาณนี้ครับก็ไล่อากาศฟองออกไปด้วยนะครับ ย้ำเบรกช่วยมันเล็กน้อยครับเพื่อจะได้ไล่ทางระบบไล่ฟองอากาศได้ดีครับ พอย้ำแล้วก็เติมเรื่อยๆครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็ทำการดูดน้ำมัน power ออกนะครับ ระหว่างที่ดูดออกก็ทำการเติมของใหม่ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปหักพวงมาลัยซ้ายขวาครับ พร้อมกับดับเครื่องแล้วก็สตาร์ทเครื่องใหม่ครับเพื่อให้ ตัวน้ำมัน power ใหม่เข้าไปหมุนเวียนอยู่ใน ระบบพวงมาลัย power ครับ หลังจากนั้นเราจะทำการโยกพวงมาลัยซ้ายขวาจะโยกพวงมาลัยซ้ายขวาแบบนี้ไปสักระยะหนึ่งนะครับ สูตรการเปลี่ยนถ่ายน้ำมัน power นี้สูตรใครสูตรมันนะครับแต่ละที่จะวิธีทำแตกต่างกัน เราจะทำแบบนี้อยู่สักประมาณ สองถึงสาม รอบครับ เพื่อไล่น้ำมันเก่าใน ระบบ ปั๊ม power ด้วย ดูดออกก็เติมใหม่อีกทีนึงครับ ในขั้นตอนนี้จะมีเสียงเครื่องยนต์รบกวนนิดนึงนะครับ หมดไปแล้วหนึ่งกระปุกนะครับ นี่เป็นขวดที่สองนะครับ น้ำมัน power ก็จะเป็นแดงๆแบบนี้ครับ ถ้าสังเกตที่กระปุกน้ำมัน power นะครับตอนนี้จะเติมล้นมากๆนะครับเดี๋ยวเราจะทำการโยกซ้ายโยกขวาพร้อมกับดับเครื่องยนต์อีกทีนึงครับ แล้วเราก็จะทำการดูดออกไปอีกหนึ่งรอบครับ อันนี้มันเป็นการเดนน้ำมันที่อยู่ในระบบนะครับ แล้วพอเราทำการฝัดไปสักเล็กน้อยนะครับเราก็ด้วยความที่รถผมอายุเก่านิดนึงนะครับผมก็จะเติมตัวนี้ครับ เป็นตัวน้ำยาที่มันจะช่วยไปอุดรอยรั่วในระบบปั๊ม power นะครับผมจะเติมไปสักเล็กน้อยครับผสมกันไป และหลังจากที่เราทำการสตาร์ท warm นะครับก็ทำการตรวจเช็คระดับน้ำมันเครื่องก่อนนะครับ ว่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานหรือเปล่า โอเคมาดูกัน โอเคน้ำมันเครื่องใสแจ๋วนะครับแล้วก็อยู่ในระดับที่โอเค สิ้นสุดขั้นตอนครับ เมื่อทำการเปลี่ยนถ่ายของเหลวทั้งหมดเสร็จนะครับก็ เช่นเคยครับ เป่าฝุ่น แล้วก็เช็ดพวกคราบน้ำมันนะครับ ในเมื่อเราทำรถเสร็จแล้วนะครับก็มาจ่ายตังค์ด้วย เดี๋ยวมาดูยอดของรอบนี้นะครับ มีอะไรบ้างนะครับป๋าป๋าลองไล่ราคาให้ผมหน่อย
หนึ่งมันเครื่องหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้าบาท เพิ่มอีกหนึ่งสามร้อยสามสิบล้าง power เก้าร้อยห้าสิบ ล้างเครื่องหกร้อยมัน กองมาเองสองร้อยห้าสิบล้างเบรกเจ็ดร้อยเจ็ดบาทประกันตัวหนึ่งสิบห้าบาท
ครับผม
ทั้งหมดหกสี่พันหกร้อยเจ็ดบาทแต่ลูกค้าได้ส่วนลดห้าสิบบาท
โอเค
เราอยู่สี่พันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดบาทโอ้
ยอดการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง Shell HX8 รอบนี้นะครับ ของผมก็ตามบิลนี้เลยครับ ยอดอยู่ที่ สี่พันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด บาทนะครับ นี่ อันนี้เป็นของแถมในรอบนี้ครับ รถเข็นกับเสื้อหนึ่งตัว นี่ รถเข็นกับเสื้อหนึ่งตัว โอเค ขอบคุณครับป๋า ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องรถกระบะของผมนะครับในรอบนี้ ก็ยอดอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย โดยประมาณนะครับ ก็เปลี่ยนชุดใหญ่เลย น้ำมันเบรก น้ำมันเฟืองท้าย น้ำมันเครื่องนะครับ แล้วก็ฟลัชชิ่งน้ำมันเครื่องนะครับ ในราคานี้ก็ได้ของแถม สอง รายการครับ บวกกับน้ำมัน V-Power หนึ่งร้อย บาทครับ จัดไป เซตศูนย์ เซตศูนย์เรียบร้อย หลังจากที่ผมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแล้ว ผมวิ่งกลับมาในระยะทาง หกสิบห้าจุดห้า กิโลเมตรนะครับ และเดี๋ยวเราทำการดับเครื่องยนต์ และเดี๋ยวเราไปวัดแบบทันทีทันใดเลยครับว่าสีน้ำมันเครื่องหลังเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแล้ว มันจะดำทันทีหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูครับ รถเพิ่งทำการดับเครื่องยนต์เลยนะครับ แล้วก็มาวัดกัน ที่ระยะเลขไมล์ หกสิบห้าจุดห้า กิโลเมตรนะครับ หลังจากเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องใหม่มา เห็นไหมฮะ ใสๆเลยนะครับ มีน้ำมันเครื่องนะครับ ชัดเจนครับ